วันนี้อากาศครึ้มๆนะครับ รอรับ เอฟ ซี จาก ซึ่งจะเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับเป็นรถหกล้อนะฮะ หกล้ออีซูซุช่วงยาวนะฮะ วันนี้กำลังเดินทางมานะครับ มาถึงอุดรแล้วนะครับจริงๆมาถึงที่อุดรแล้วนะครับ มาถึงที่อุดรตั้งแต่ ช่วงเช้าๆแล้วนะครับแต่กำลังลงของอยู่นะครับ พอดีขนส่งของมาจากกรุงเทพนะครับแล้วก็จะแวะมาซ่อมที่นี่นะฮะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับช่อง YouTube นะฮะ แล้วก็นัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวมาพบกับการทำงานของช่างนัดเลยนะครับ หกล้อช่วงยาวนะครับ เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับ ตั้งใจมาจากกรุงเทพนะครับมาซ่อมลูกหมากนะฮะ สมกมล โอเคพอ เดี๋ยวต้องยกหัวขึ้นนะครับรถหกล้อ อีซูซุ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ นะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ซ่อมลูกหมาก คันชักนะครับคันชักหลังล้อแล้วก็คันส่งพวงมาลัยนะครับลูกหมากไม่เยอะนะครับรถหกล้อนะครับ รถหกล้อมีลูกหมากไม่เยอะนะครับมีคันส่งพวงมาลัยแล้วก็ลูกหมากคันชักด้านหลังแค่นั้นเองนะ ไม่มีอะไรเยอะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ยกหัวขึ้นได้ยิ่งง่ายนะครับรถรุ่นนี้นะ แต่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่ายกหัวไม่ได้นะครับต้องมุดเข้าไปข้างล่างนะอ่า โอเค รถหกล้อจริงๆไม่ต้องยกล้อขึ้นก็ได้นะครับ แต่เพื่อความสะดวกนะครับไม่ต้องติดเครื่องเวลาเราเลี้ยวล้อนะ ล้อจะต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมาเวลาเราถอดนะครับจะได้ง่ายขึ้นนะฮะนี่ฮะ เวลาเราถอดข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ยันล้อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ จะได้ง่ายขึ้นนะครับจะได้ไม่ต้องติดเครื่องนะครับ เพราะว่าเวลาเราถอดเราต้องเอียงล้ออย่างนี้นะ ต้องเอียงล้อทีละข้าง นะครับ ก็จะมีคันส่ง พวงมาลัยแล้วก็คันชักนะครับ คันชักหลังล้อแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรเยอะนะ คันส่งพวงมาลัยคือตัวนี้นะ ยางขาดหมดแล้วนะ <laughs> ฟังเสียงแล้วกันนะสงสัยล่อนทั้งถนนแล้วว่างวิ่งนี่ ลงหลุมแรงไม่ได้ล่อนลึกลักลึกลักแล้วนะ รถหกล้อ ทีมงานของ ของมาริกุลเนี่ยนะทีมงานของมาริกุลนี่มีประมาณ เจ็ดแปดคันนะครับที่อยู่กรุงเทพนะครับ ทยอยสับเปลี่ยนกันมาจากกรุงเทพนะครับคันไหนผ่านมาก็แวะมาทำนะ ทีมงานมาริกุล เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับ เพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกันเป็นญาติกันนะครับ บ้านเดิมอยู่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้แฟนขับมานะ แฟนขับมาจากกรุงเทพมาส่งของที่อุดรนะครับก็เลยแวะมาซ่อมนะครับจริงๆคุยกันไว้ตั้งนานแล้วนะฮะ แต่ก็แวะมาทำหลายคันแล้วนะแวะมาทำพักพวกกันนะฮะ บรรดารถหกล้อที่วิ่ง รับจ้างไม่ประจำทางนะครับจากกรุงเทพนะครับ อยากใช้บริการรถขนส่ง ขนส่งรับจ้างทั่วไปนะครับไม่ไม่ประจำทางนะครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า หกนะครับ ใช้บริการได้เลยนะครับ แวะมาใช้บริการเรียกใช้บริการได้เลยนะครับประจำอยู่ที่กรุงเทพนะครับหรือต่างจังหวัดนะครับก็มีสาขาก็มีลูกข่ายอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าต่างจังหวัดต้องการที่จะขนของเข้ากรุงเทพนะครับมี ทีมงานวิ่งมาจากกรุงเทพเที่ยวกลับ เที่ยวว่างนะครับเที่ยวกลับว่างๆก็ แวะรับจ้างทั่วไปได้เหมือนเดิมนะครับได้เหมือนเดิมนะครับโทรติดต่อดูนะครับ มีทีมงานผ่านไปจังหวัดไหนก็ ส่งของกลับได้นะครับโอเค เวลาถอดใช้แรงเยอะนะครับ ช่างโจ้ถอดออกแล้วนะ เมื่อกี้พอดีเดินไป ถ่ายตรงนั้นอยู่นะ ใช้ค้อนตอกนะ ใช้แรงพอสมควร ออกแรงเยอะพอสมควรนะครับเอาไว้นะ ลูกหมากไม่เคยทำเลยนะครับโอ้โห ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ไม่เคยทำเลย นี่ก็จะถอด คันส่งพวงมาลัยนะครับ เวลาใส่ใส่ไม่ยากนะครับใช้เวลาไม่นานแต่เวลาถอดจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะต้องถอดต้องใช้แรงเยอะเวลาตอกออกนะ แจม สุดยอด โอ้แจมไหม สุดยอดเลย ช่างโจ้ผู้บ้าพลังนะครับ ใช้แรงใช้แรงเยอะนะครับ จริงๆใช้แรงเยอะนะครับรถหกล้อเวลาถอดนะดูค้อนปอนแล้วกันนะ ตัวนี้ตัวนี้ถ้าถ้าถอดตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือถอดรถกระบะนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ถอดรถใหญ่นะฮะ <laughs> ใช้แรงเยอะมาก ใช้แรงเยอะมาก ถอดลูกหมากรถหกล้อนะครับ การส่งพวงมาลัยคว้านออกมาแล้วนะครับ คว้านก็คือคว้านตรงที่ใส่ฝานี่นะ คว้านก็คือคว้านตรงที่ใส่ฝานี่นะครับ ก็กลึงคว้านนะครับ ใช้เครื่องคว้านนะครับ ตัวนี้เข้าเครื่องกลึงไม่ได้เพราะมันตัวยาวนะ เพราะลำตัวของเขามันยาวนะครับ ก็ต้องใช้วิธีใส่ใส่เครื่องคว้านนะ ใส่เครื่องคว้าน เสร็จแล้วก็ ให้เข้าฝาได้พอดีก็จะเป็นรอยพับ กลึงรอยพับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ฝาเข้าไป ใส่แกนใส่ฝาเข้าไปนะครับ แกนปัดเงาแวบนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะ ใส่แกนเข้าไปตรงนี้ปั๊บ เสร็จแล้วก็ใส่ฝา ใส่พลาสติกแล้วก็ใส่ฝานะครับ นี่นะครับคันชัก คันชักก็คือคันชักหลังล้อนะครับที่อยู่หลังล้อนะ ถอดแยกตัวนี้ออกมาได้นะครับลองมาใส่เครื่องกลึงได้นะครับ ส่วนคันส่งพวงมาลัยใส่ไม่ได้นะครับ คันส่งพวงมาลัยใส่ไม่ได้ต้อง ใช้วิธีเข้าเครื่องคว้านนะครับ วัดจากฝาดูนะครับ ฝาเป๊ะ โอเค โอเคเรียบร้อยเป๊ะ งานมาตรฐานโรงงานนะครับ นี่คือรอยพับนะครับเขาเรียกรอยพับนะ พอใส่ฝาเข้าไปเสร็จแล้วปั๊บใช้แม่พิมพ์ปั๊มปิดนะไม่ใช่ออกปิดตูดนะครับไม่ใช่ออกปิดนะ มีแม่พิมพ์อย่างดีนะครับเป็นโรงงานมาตรฐานนะครับ เตรียมออกมาแล้วนะครับ ใส่พลาสติกเข้าไปเรียบร้อย นี่นะครับใส่พลาสติกเข้าไปเรียบร้อยแกนเงาเรียบร้อยนะครับ นี่แกนเงา แกนเงาเรียบร้อยพลาสติก ฝา ใส่หัวอัดพร้อมเรียบร้อยนะครับ โอเค คันส่งคันชักออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย นี่นะ เสร็จเรียบร้อยทั้งคันส่งพวงมาลัย คันชัก คันชักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใส่เป็น ใส่ยางกันฝุ่นทำสีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหลือใส่แป๊บนะฮะ ก็ใส่รถได้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยสวยงาม สวยงามสวยงาม เสร็จเรียบร้อยด้านหลังนะครับ ลูกหมาก คันชักหลังล้อนะครับใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ รวดเร็วทันใจอย่างไว เหลือใส่คันส่งพวงมาลัยก็จบนะครับ ลูกล้อจริงๆไม่เยอะนะครับลูกหมากไม่เยอะ ลูกหมากมีทั้งหมดสี่หัว แต่เวลาถอดยากหน่อยแต่เวลาใส่ไม่ยากครับ เดี๋ยวรอคันส่งพวงมาลัย
ขึ้นมาอยู่ได้หันบ่
อะไรก่อน คันส่งพวงมาลัยใส่เข้าไป โดยช่างโจ้ ช่างผู้ทำงานนาน อัดจระบีไปเรื่อยแต่แล้วบาดนี้มันสิได้ มันสิได้ทน
ผู้ขับมันสิขยันอัดให้บ่
<laughs> มีหัวอัดจระบีด้วยครับ มีหัวอัดจระบีให้ด้วยเรียบร้อย
โอ้ยคุ้มแล้วบัดนี้
ปีปีหาเก้าดิ
เออ
รถรถปีหาเก้า
มันนี่ รถตัวนี้รถ มางัด
มันเอาอีวาจระบี
บ้านในเราสิต้นเพราะว่ามันมีหัวอัดบัดนี้
อันนั้นอันนั้นใส่หกปีอันนี้ก็ใส่เพราะสิบปีมันบ่ <laughs> สุดทนใส่แต่ว่ามันใส่ทน
ทนกันเลยทนกันเลยแบบ นี่ก็โอ้ยนี่ก็ต้นใส่ว่าโดนอยู่ได้นี่โอ้อยู่ได้นี่แต่ว่ามันหนังบ่มีเวลาไหนว่าไอ้แกมันก็เลย
<laughs> ทนใส่
บอก
เอามาอย่างไรก็ยังสั่น
อันนี้ผลิตอยู่นี่ด้วยครับ รถลูกหมากผลิตอยู่นี่มันบ่ยากดอกอยู่นี่เฮ็ดเองเบิด
นี่แหละครับนี่แหละครับกันที่ฮอดเงินสาย
ของเสียเสีย ของ ห้างๆมาเนี่ยคือยังกองกองอยู่นี่เฮ็ดเป็นของใหม่เบิดเลยอยู่นี่ โรงงานผลิตลูกหมากขายส่ง เสียจังได้ก็ได้ที่ใส่หัวอัดก็ได้ว่าใส่หัวอัดก็ได้
สำเนารถสำเนารถเดี๋ยวผมให้ลูกน้องทายให้
โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หกล้อคันนี้นะฮะอีซูซุคันนี้นะฮะ
สำเนาประกันสำเนาประกันนี่โอ้
เรียบร้อย คันส่งพวงมาลัยใส่เรียบร้อยคันชักหลังล้อใส่เรียบร้อยแล้วนะ
ใส่ เดี๋ยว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 มืออื่นไหนบ่
โอเคครับเดี๋ยวเราลงตั้งศูนย์เลยนะ เดี๋ยวลงตั้งศูนย์นะครับเดี๋ยวตั้งศูนย์ตั้งล้อ ตั้งก้านพวงมาลัยให้ตรงนะ วิ่งลองดู อีซูซุ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ ช่วงยาว วันนี้ขับลองรถใหญ่นะครับมองดูกระจกข้างนะ ขับลองรถใหญ่นะครับรถหกล้อช่วงยาวนะครับทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวลองขับดูว่า อาการมันจะเป็นยังไงนะฮะจะหายดีไหมนะครับ นิ่งดีจังเลยนะ นิ่งหมดแล้วนะครับ อาการแวบแวบวูบวูบวาบวาบหายหมดแล้วนะครับ <laughs> เดิมทีลูกลูกน้องไม่กล้าขับนะ <laughs> ขับทางไกลลูกน้องไม่กล้าขับนะครับเพราะว่า อาการมันวูบวาบนะครับเพราะลูกหมากมันหลวมเยอะนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อีซูซุหกล้อช่วงยาวคันนี้นะฮะ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์นะครับ สองร้อยสิบ ช่วงยาว เรียบร้อยแล้วนะครับลูกหมาก คันส่งคันชักนะครับเรียบร้อย ขอบคุณที่ใช้บริการณัฐยนตกิจอุดรธานีนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่อง ณัฐลูกหมากยนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับเดินทางตลอดปลอดภัย กลับแล้วครับกลับกรุงเทพ โดยเสียประเสริฐนะครับ อย่าลืมใช้ <laughs> อย่าลืมใช้บริการนะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า หก นะครับ รับจ้างทั่วไปทั่วประเทศนะครับ